ตอนแรกพ่อสอนให้ใส่ชูชีพให้เรากระโดดลงน้ำไปเลย ก็กั้นหายใจกระดำลงไป ดำน้ำเพราะชอบปะการัง ทีนี้ก็นีโม่ปลาเลยไฟฟ้าเต่าทะเล แมงกะพรุนมีฉลามอยู่ในทะเล มันน่ารักที่สุดแต่ว่ามันไม่กัดเลย มันไม่กัดคนดำน้ำเป็นตั้งหกขวบดำน้ำเล่นทุกวันเลย ตอนนี้เจ็ดขวบแล้ว คิดว่าอมรินทร์จะดำน้ำได้นานสุดเท่าไหร่ กับพีพีมันไม่ใหญ่ บ้านกับโรงเรียนอยู่ติดทะเล หลังเลิกเรียนกลับบ้านแต่งตัวไปเล่นกับเพื่อนที่ยิปซี
ไม่เล่นไปไหนอย่าไปเล่นใกล้ๆนะรับมาด้วยเดี๋ยว
เล่นบอลเล่นชิงช้า เล่นซ่อนแอบ ช่วงนี้ไปเล่นน้ำกับเพื่อนก่อนดำน้ำกับเพื่อนแทบทุกวันเลย ที่บ้านอยู่กับพ่อแม่ จริงๆแล้วมันก็มีพี่อีกสองคนอเมริบังเป็นพี่สาว พี่คนโต คนหนึ่งเรียนก็ไปเรียนข้างนอกเกาะพีพี เทอมก็จะได้กลับบ้าน อยู่นี่อเมรินก็ตามพ่อขึ้นเรือ ขึ้นเรือไปเล่นน้ำ เรือพ่อผมเหมือนเรือโจรสลัดมากแต่ไม่ใช่เรือโจรสลัดจริงๆ มันเป็นเรือใบลำสีน้ำตาลำใหญ่ๆ มีเสาแบบเสายาวสุดเลยเอาไว้รับนักท่องเที่ยว พาไปเที่ยวรอบเกาะมีสามชั้นจะพาไปดูชั้นล่างสุด มันสั้นก็ลงไปทางห้องเครื่องดีนะ ชั้นข้างล่างสุดเป็นห้องเครื่อง เอาไว้ใช้งานเรือห้องเราอยู่ในนี้ให้มันวิ่งได้ ชั้นสองเป็นห้องกัปตันบางชั้นกำลังขับเรืออยู่ ชั้นสองมีห้องน้ำห้องครัว มีขยะ ทีนี้ก็ตรงนี้เป็นที่อาบน้ำแขก อันนี้คือชั้นสามตรงนี้เป็นที่กินข้าวสำหรับลูกค้า นี่เป็นบาร์ ไว้ซื้อของกินก็ตรงนี้ เป็นที่ดูดน้ำกัน แต่ว่าเป็นประตูโดดลงไปได้เลย นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว
Make some noise for Pirate Amori!
วันหยุดอมรินทร์จะมาช่วยพ่อบนเรือทั้งวันทุกครั้งช่วยพ่อ ถ่ายรูปพานักท่องเที่ยวเข้าบีเละลากูนนักท่องเที่ยวที่นี้มีพูดภาษาจีนภาษาลาวภาษาอังกฤษภาษาอินเดียภาษาไทยอมรินทร์พูดภาษาไทยได้อย่างเดียวฟังภาษาอังกฤษออกนิดนึงแต่ว่าอ่านไม่ออกคุยกับ นักท่องเที่ยวว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ถึงงานลิงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูลิง ฮัลโหล ที่อ่าวลิงมีลิงเยอะมีสิบกว่าตัวบนโขดหินพอน้ำเยอะๆลิงมันจะไปอยู่บนต้นไม้เวลากลางค่ำมันน่ะมันจะนอนเวลากลางเช้ามันจะออกมาหากินเวลาหัวรุ่งน่ะมันตื่นก่อนคนอีกมันตื่นมาหาเสบียงแต่ไม่ไปทำร้ายมันมันจะไม่ดุ
Hecho plástico, no comas
ให้อาหารเขากินไม่ได้ถ้าเขาเอาให้น่ะเขาจะไม่ยอมหากินเองเขาจะเคยตัวที่บนเกาะทั่วลิงอยู่น่ะมันมีอาหารเยอะบางทีน่ะผลไม้มันมีต้นมะม่วงต้นกล้วยน่ะข้างบนเขาสุดแล้วน่ะมันจะปีนไปกับรากไม้ พอถึงบีเล่ลากูนเรือเล็กๆนี่นะเข้าได้เรือสปีดโบ๊ทเข้าได้หางยาวก็เข้าได้แต่ว่าเรือใหญ่เข้าไปไม่ได้ที่บีเล่ลากูนเพราะน้ำมันตื้นเข้าได้สิ่งเดียวคายักพายได้เพราะมันไม่มีใบพัดอเมนจะพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำในบีเล่ดูปะการังทีนี้ก็นีโมเต่าทะเล ก็มีหอยเม่นดำไปไม่ลึกก็เจอปลาฉลามที่นี้อนุรักษ์ไว้ห้ามฆ่าฉลามห้ามทำอะไรฉลามฉลามไม่กัดนะคนว่ายน้ำไปน่ะมันก็รู้ตัวมันก็วิ่งหนีอ่ะในบีเล่น่ะมันจะมีฉลามเยอะที่สุดในประเทศไทย หอยเม่นอันตรายหกขวบปหนึ่งน่ะดำน้ำอยู่ที่นี่ก็ว่ายน้ำเดินเหยียบบับมันมันจะเอาเข็มน่ะเข็มเข้าไปใน ตีนมันมีพิษอยู่ในเข็มยาวน่ะเจ็บไม่รอตอนที่เหยียบไปข้างแรกน่ะเลือดไปไม่ออกทีนี้ก็ใช้สนุกเกิลตีปั๊บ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 ทีนี้เลือดออกซอกๆที่ขนไว้นั่นน่ะก็ใช้น้ำเกลือก็ต้องท่าอยู่ห้าวันมันจะออกวันนั้นมันก็ต้องไปดำน้ำต่อเพราะว่ามันไม่ค่อยเจ็บเพราะมันเหมือนน้ำเกลือน่ะน้ำทะเล สิ่งที่เราจะเจอบนหาดปิเละขยะต้องเก็บขยะเป็นพลาสติกแก้วน้ำมีโฟมทีนี้ก็มีเป็นเชือกเหมือนแหน่ะแต่ว่ามันขาดหมดแล้วอำนึงกับพ่อจะไปจอดเรือที่หาดจะพานักท่องเที่ยวเก็บขยะเก็บขยะไว้ในเรือก็ถึงฝั่งค่อยเอาไปทิ้ง ขยะที่เจอบนหาดก็ต้องเก็บเจอในน้ำก็ต้องเก็บเพราะมันเป็นสิ่งสกปรกมันจะทำให้พวกปลาตายหมดปลาฉลามก็ตายทะเลก็จะไม่สวย ขยะที่ว่ามาจากคนทอดทิ้งหมายถึงพวกเรือคนที่ว่าไม่มีถังขยะอันน่ะทีนี้ก็ทิ้งสัตว์ไว้ในเลน่ะ ส่วนในขยะมันจะลอยมาติดอยู่ที่โขดหินเก็บแบบให้พ่อพายเข้าไปบอบอที่โขดหินทีนี้ก็เอามือไปย้วนไม่เก็บพายแรงๆไม่ได้เพราะขยะมันจะแตกสกปรกอีกอันที่จมก็ใส่หน้ากากกระโดดน้ำลงไปหยิบขยะเต็มเรือแล้วเก็บยังไงก็ไม่หมด
ขยะในทะเลอันไกลโพ้น อีกไม่นานก็เดินทางเข้ามาอย่างพุงเราได้ อ่า ไม่เชื่อดิยังถุง หลอด โฟม ขวด ที่ลอยบนผิวน้ำ หรือแม้กระทั่งเชือก เสื้อผ้า ยางที่จมอยู่ใต้ทะเล ต่างใช้เวลาย่อยสลายไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปี แต่ก่อนมันจะหายไปจากโลกนี้ มันจะผุกร่อนด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตจากแสงอาทิตย์ ความร้อน แรงกระแทกจากคลื่น จะทำให้แตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆ ที่เขาเรียกกันว่าไมโครพลาสติก เล็กมากขนาดที่ตาของเรามองไม่เห็น เล็กจนแพลงก์ตอนในท้องทะเลเข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหาร สัตว์น้ำและพืชน้ำก็สวาปามแพลงก์ตอนเข้าไป โดยไม่รู้ตัวเลยว่าเจ้าแพลงก์ตอนพวกนี้มีพลาสติกขนาดจิ๋วสะสมอยู่ในตัว จนไปอุดตันอยู่ในลำไส้จนเกือบจะขีด แต่ก่อนขีดมนุษย์ที่โปรดปรานซีฟู้ดก็ใช้พวกเขานำไปทำเป็นอาหารประทังชีวิต โดยที่ไม่รู้สักนิดว่าที่กินไปเนี่ยมีไมโครพลาสติกปนเข้าไปด้วย และจะติดอยู่ในตัวเราไปอีกหลายร้อยปี มาเดาซิว่าไมโครพลาสติกจะย่อยสลาย หรือมนุษย์จะไปสบายก่อน
เนี่ยเจอแล้ว อยากเก็บขยะให้หมดทุกที่เลย มันต้องมีอุปกรณ์เสริมจะได้คนมาทิ้งให้หมด พอไปถึงบีเละเอาขยักลงก็ตะไคร่ลงในเรือขยักว่าทำกับพ่อแต่ไม่เจอขยะที่ลอยบนน้ำเลยอามินต้องดำลงไปเพราะน้ำมันเสยอามินก็มองลงไปที่ในน้ำก็เจอขยะดำเก็บผ้าลูกยางสองลูก กระป๋องหลายอัน มาจากนักท่องเที่ยวดีกว่าที่ลูกยางน่ะน่าว่าเป็นของคนขับเรือ ก็มันสกปรกมันต้องดำลงไปเก็บ ไม่เหนื่อย เพราะว่าน้ำมันเย็นและฝนมันก็ตก ฝนตกก็ทำอะไรอมรินไม่ได้เขาเก็บขยะให้ให้น้ำมันก็ใสดีอยู่ อมรินเก็บขยะได้เต็มเรือเลย มันช่วยให้เก็บได้เยอะมาก แบบขวดพลาสติกผ้าแว่นตาดำน้ำแก้วพลาสติกนั่นนะพอมันไม่มีหลอดนั่นนะมันไม่หลุดออกเพราะแก้วพลาสติกใหญ่กว่ารูบางขยะมันจะรอดออกมาจากตาข่าย อมรินเห็นว่ามันรอดออกมาก็ใส่เข้าไปใหม่อมรินจะไปหาเชือกหลายหลายเส้นไปทำให้ตาข่ายมีรูเล็กลงขยะมันจะได้ไม่รอดออกมาได้เก็บขยะทุกวันขยะก็ไม่หมดสักทีเพราะขยะมาเรื่อยๆเก็บก็ไม่หมดทุกวันถ้าไม่อยากให้มีขยะเลยเนี่ยต้องให้นักท่องเที่ยวห้ามทิ้งเรืออื่นนั่นน่ะต้องมีถังขยะกันเราไม่ต้องสร้างขยะขวดน้ำพลาสติกเราก็ใช้ซ้ำได้กระดาษเราเอาไปรีไซเคิลได้พวกพลาสติกที่เล็กๆเราก็เอาไปรีไซเคิลได้หมดเลยแค่นี้เราก็ไม่เจอขยะที่ทะเลแล้วถ้าไม่มีคนทิ้งลงในทะเลนะอมรินไม่ต้องเก็บแล้วอมรินจะไม่เหนื่อยทันทีถ้าสมมุติวันนี้มันไม่มีขยะที่ทะเลเลยพวกสัตว์น้ำมันก็มีเยอะขึ้นมันจะไม่ตายเหมือนที่เราเจอกันทะเลก็ยังจะสวยยิ่งกว่านี้อีกวันนี้อมรินก็ชอบดำน้ำเก็บขยะที่สุดมันสนุกด้วยเพราะมันจะว่ายเจอสัตว์น้ำได้อมรินจะดำไปอยู่กับเขาได้ทั้งวันแต่อมรินกั้นหายใจทั้งวันก็ไม่ไหวตอนนี้กั้นได้นานสุดสิบวิโตขึ้นอมรินอยากเป็นนักดำน้ำเหมือนเรือไดวิ่งนั่นน่ะแบบมันใช้ออกซิเจนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะเอาไว้ดำน้ำลึกเพราะอยากเห็นปลาวาฬใช้ดำน้ำลึกไปเจอขยะใต้ทะเลก็เก็บเอาขึ้นมามาทิ้งบนฝั่งนั่นแหละอยากให้ปลาพวกนี้มันอยู่กับอมรินไปนานๆอมรินจะดำไปเจอเขาบ่อยๆ